เศรษฐีไทยในสมัยยิ่งลักษณ์มารวยอู้ฟู่สมัยประยุทธ์
แซงหน้าสองเจ้าสัวมหาเศรษฐีอย่างพี่น้องเจียรวนนท์แห่ง ซี พี
ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทย
นั่นก็คือคุณสารัชถ์ รัตนาวดีนะครับ
เจ้าของ กัลฟ์ เอ็นเนอร์จี ดีเวลลอปเมนท์ ที่ร่ำรวยขึ้นอย่างมากมายในยุคของรัฐบาลบิ๊กตู่ แซงหน้าเจ้าสัวดั้งเดิมทะยานสู่การเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย ด้วยมูลค่าทรัพย์สินรวมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยกว่า สี่แสนล้านบาท ถือได้ว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่มารวยอู้ฟู่ในยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จากนายทุนโรงไฟฟ้าที่รวยไม่ติดท็อป ห้า กลับขึ้นมาสู่ที่หนึ่งอย่างง่ายดาย ท่ามกลางวิกฤตค่าไฟของประเทศไทยที่แพงขึ้นอย่างมหาศาล ขอบอกเลยว่าเส้นทางความร่ำรวยของชายหนุ่มวัย ห้าสิบแปด ปีผู้นี้ แตกต่างจากเจ้าสัวคนอื่นๆ เพราะเขาไม่ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานด้วยเสื่อผืนหมอนใบ แต่เจ้าสัวก้างหรือคุณสารัชถ์เป็นลูกชายของพลเอกถาวรรัตนาวดี อดีตผู้บัญชาการศูนย์รักษาความปลอดภัยนายทหารจปรห้าอันโด่งดัง รุ่นเดียวกับพลเอกสุจินดาคาประยูร อดีตนายกรัฐมนตรี และคุณสารัชถ์ก็ยังเป็นเพื่อนจุฬารุ่นเดียวกับชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ด้วยเหตุนี้ครั้งที่คุณชัชชาติลงสมัครผู้ว่าจึงมีข่าวลือหนาหู ว่าคุณสารัชถ์และกัลฟ์อยู่เบื้องหลังเป็นทุนสนับสนุน แต่ชัชชาติก็ปฏิเสธว่าเขาและสารัชถ์สนิทกันในฐานะเพื่อนเท่านั้น การเติบโตแบบพุ่งทะยานของกัลฟ์มีการเมืองเข้ามาเอียว เพราะจำหน่ายไฟฟ้าให้กับกฟผ.ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐบาลสมัยนายกยิ่งลักษณ์ได้มีมติเปิดรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ รวมกำลังผลิต ห้าพัน เมกะวัตต์ นาน สิบ ปี โดยได้ลงนามสัญญาซื้อขายกับบริษัทกัลฟ์ ต่อมาหลังจากการรัฐประหารแม้จะมีการตรวจสอบอนุมัติสัมปทานโรงไฟฟ้าอย่างเข้มข้นในยุคคสช.แต่ก็ไม่ได้กระทบกระเทือนกับกัลฟ์แต่อย่างใด ซ้ำยังขยายธุรกิจได้ โดยเป็นการทำธุรกิจตามแผน พี ดี พี และตามนโยบายของคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติ กพช.ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งเป็นประธาน ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเพราะจริงๆแล้วความมั่งคั่งทั้งหมดที่ทำให้คุณสารัชถ์ขึ้นสู่การเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของไทย มาจากการขยายธุรกิจแตกแขนงออกไปอีกหลากหลายช่องทางธุรกิจ เช่นสาธารณูปโภคเป็นต้น จนบริษัทกัลฟ์กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทอินทัชโฮลดิ้งจำกัดมหาชน หรือ เอ ไอ เอส เรียกได้ว่ามีกิจการที่กว้างขวางครอบคลุมมากกว่าธุรกิจพลังงานไฟฟ้า จึงไม่แปลกที่เขาจะร่ำรวยขึ้นอย่างมากมายค่ะ